สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สวัสดีคุณผู้ชม DMC ทั่วโลกและผู้ฟัง DMC ผ่านสถานีวิทยุชุมชนคนคลองสาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ DMC News หรือร่วมกันส่งข้อมูลกิจกรรมข่าวสารงานบุญมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้ พุทธศาสนิกชนและคณะครูจากโรงเรียนวิจิตรศึกษา เดินทางมาร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ประมวลกุลเมโท รองผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานฝ่ายโภชนาการเป็นประธานสงฆ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานฝ่ายโภชนาการเป็นประธานสงฆ์ในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และมีกัลยาณมิตรพัชราวณชีวนาวินเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่กัลยาณมิตรอุไร กัลยาณมิตรเพียงเพ็ญเพราะบุญเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะสงฆ์สวดบทชัยมงคลคาถา หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพพุทธศาสนิกชนและคณะครูจากโรงเรียนวิจิตรศึกษากว่า สี่สิบ ท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ยังความปราบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านที่เดินทางมาเอาบุญถวายภัตตาหารในครั้งนี้
วันนี้ก็ได้มาสั่งสมบุญด้วยการมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนผู้มีบุญทุกๆท่านนะครับ ที่รักบุญรักการสร้างบารมี ก็อยากจะให้มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร หรือมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งในเทศกาลที่เข้าพรรษาจะมาถึงนี้ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาสั่งสมบุญด้วยการสร้างบุญสร้างบารมี จะทำบุญถวายภัตตาหาร ถวายข้าวสาร หรือว่าถวายปัจจัยจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาเอาบุญมาเอาบารมีด้วยกัน บุญเป็นผู้เกื้อหนุนเป็นผู้ค้ำจุนอยู่ความสำเร็จ เราจะสำเร็จได้ก็ต้องมีบุญด้วยการสร้างบุญสร้างบารมี ทุกๆวันนี้ครอบครัวและกับผมก็ได้บุญช่วยเกื้อหนุนค้ำจุนส่งเสริมสร้างบุญกุศล ได้มาถึงการค้าธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับก็ด้วยบุญ
นักเรียนจากโรงเรียนลำสนุนและโรงเรียนดวงพร ได้ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล เพื่อนำไปถวายวัดทั่วประเทศค่ะ โดยภายในงานได้มีนักเรียนจากโรงเรียนลำสนุนและโรงเรียนดวงพรกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน เข้าร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล เพื่อนำไปถวายแด่วัดทั่วประเทศ ณ ประลัมพิธีหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในช่วงประกอบพิธีกรรมได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์และมีกัลยาณมิตรวานิชบัณฑิตนพรัตน์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งภายในงาน คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์และนำนักเรียนพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จากนั้นประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายกองทุนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตต่อด้วยคณะเจ้าภาพได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์และทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำมา หลังจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทว่า เรานอกจากจะมาหล่อเทียนพรรษากันแล้ว ยังได้มาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ธรรมะบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะบังเกิดขึ้นการที่เราได้มาสวดมนต์บทนี้ก็จะเป็นมงคลแก่ตนเอง การมาหล่อเทียนพรรษาก็นับว่ามีอานิสงส์มาก ที่จะทำให้เราได้มีมังสะจักษุ คือมีดวงตาที่สวยงาม ได้ปัญญาจักษุ คือมีความรู้สมบูรณ์บริบูรณ์ ได้สมันตจักษุ คือเห็นอะไรรอบคอบ และได้ธรรมจักษุ คือมีดวงตาเห็นธรรมอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ที่สามารถกำจัดอาสวะกิเลสให้หมดไปได้ดังนั้นให้เราระลึกถึงบุญให้ตลอดต่อเนื่อง หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษามหามงคล เพื่อนำไปถวายแด่วัดทั่วประเทศกันอย่างอเลิศเบิกบานในบุญ สำหรับกิจกรรมหล่อเทียนพรรษามหามงคลจะได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
วันนี้รู้สึกได้พาครอบครัวนะคะ ทั้งสามีทั้งลูกเนี่ยมาหล่อเทียนหมดเลย ซึ่งเราเคยเห็นการหล่อเทียนเผาไฟเล่นเทียนหล่อเทียนอะไร รู้แต่คร่าวๆว่ามีการหล่อเทียน แต่ว่าลักษณะมันจะเป็นยังไง เราก็ยังไม่รู้ สรุปแล้ววันนี้ที่วัดเราเนี่ยมีการหล่อเทียนนะคะ เทียนพรรษาเพื่อถวายพระทั่วประเทศ ซึ่งเป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลย ปกติเขาหล่อเขาก็แจกเฉพาะพื้นที่หรือในวัดของเขา แต่ของเรานี่ทั่วประเทศนะคะ เอ่อเรียกเป็นแบบสากลเลย แล้วก็พี่ไม่เคยไปร่วมงานที่ไหน แต่รู้สึกว่างานวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ทุกขั้นตอนเนี่ยเราผ่านหมดเลย ทั้งสวดธรรมจักรทั้งทำพิธีทำทุกอย่างครบหมด นั่งสมาธิอธิษฐานจิต เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าโหมันเบิกบานตัวมันฟูหมดนะคะ รู้สึกว่าพอหล่อเสร็จแล้วตัวมันเบาเบายังไงว่าของอะไรที่ที่ติดติดอยู่ในตัวเนี่ยมันมันมันหลุดออกหมดเลย พี่วนาอยากให้ทุกคนนะคะมาหล่อเทียนด้วยค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีบุญ แล้วพวกเราจะได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
โรงเรียนลำสนุนก็เป็นโรงเรียนสองศาสนานะคะ ก็คือมีทั้งพุทธและอิสลาม แต่ท่านผอ.ก็วิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ ให้นำนักเรียนพุทธมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็ครูก็อยากให้เด็กๆได้มาเห็นบรรยากาศการหล่อเทียน แล้วก็ได้บุญในการหล่อเทียนพรรษาในครั้งนี้ เพราะทราบว่าที่วัดจะนำไปแจกวัดต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ ก็ขอขอบคุณวัดพระธรรมกายมากเลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ให้เด็กๆค่ะ เด็กๆหลายคนก็ตื่นเต้นค่ะอยากมา เพราะว่ามีทั้งเด็กที่เป็นเด็กพิเศษมาด้วย แล้วก็มีเด็กที่เมารถก็อยากมาทั้งๆที่โรงเรียนกับวัดก็อยู่ใกล้กัน แต่เราไม่เคยได้มาไม่ค่อยได้มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจมากค่ะ
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษามหามงคลครั้งที่สี่แด่คณะพระสังฆาธิการจากหกจังหวัดจากภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปค่ะ วานนี้ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษามหามงคลครั้งที่สี่แด่คณะพระสังฆาธิการจากหกจังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปได้แก่กรุงเทพมหานคร นครนายก ศรีสะเกษ นครพนม ยโสธร และอำนาจเจริญโดยภายในงานได้รับความเมตตาจากท่านพระครูบูรพาธรรมประทีปรองเจ้าคณะอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ กัลยาณมิตรมนูไตรเนตรและกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเทียนพรรษามหามงคล กัลยาณมิตรรัฐวินรุ่งเจริญนพรัตน์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตจากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้น้อมนำเทียนพรรษาถวายแด่คณะพระสังฆาธิการที่เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญสร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีถวายเทียนในครั้งนี้
รู้สึกปลื้มปิติมากนะคะ กับบุญการ ถวายเทียน เพราะมันเป็นบุญใหญ่ อานิสงส์แห่งการถวายแสงสว่างให้กับคณะสงฆ์ ถือเป็นอภิมหาบุญนะคะ ที่นานๆเราจะได้มีโอกาสมา ทำบุญ กับพระที่อยู่ต่างจังหวัดที่ห่างไกลกรุงเทพ เพราะฉะนั้น วันนี้รู้สึก มีความปลื้มในบุญนี้มากๆเลยค่ะ โดยปกติแล้วเราจะต้องเดินทางไกลนะคะ กว่าจะได้ถวายหลายๆวัด แต่วันนี้ท่านมีเมตตาเดินทางมารับด้วยตนเอง ก็ทำให้ดิฉันและครอบครัวเนี่ย ปลื้มในบุญนี้มากค่ะ แล้วก็อยากให้มี บุญนี้ทุกปีนะคะ เพราะมันเป็นอานิสงส์แห่งการเข้าถึงธรรมของพวกเราชาวพุทธนะคะ การที่ถวายแสงสว่างให้กับพระสงฆ์ก็จะทำให้ดวงตาดวงใจของเราเนี่ย เอ่อสว่างไสวด้วยธรรมะภายใน แล้วก็ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับตา และการเดินทางไกลข้ามวัฏสงสารก็ทำให้เราได้บุญใหญ่ติดตัวไป ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
วัดพระธรรมกายจัดพิธีบรรพชาธรรมทายาทนานาชาติ หรือ ไอดอป รุ่นที่ สิบสี่ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หกสิบสี่ ท่านค่ะ โดยพิธีกรรมในภาคเช้า นาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อประกอบพิธีเวียนประทักษิณ โดยมีผู้ปกครองคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้อัญเชิญผ้าไตรพร้อมด้วยเครื่องสักการะ ตามขบวนนาคธรรมทายาทจากนั้นเป็นพิธีวันทามหาธรรมกายเจดีย์ โดยนาคธรรมทายาทได้น้อมนำดอกบัววางบนพานสักการะ และจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกับกล่าวคำวันทามหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนที่จะได้แปรแถวไปยังบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำขอขมา และรับมอบผ้าไตรจากผู้ปกครอง และประกอบพิธีบรรพชาโดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาโพธิวงศาจารย์เปรียญธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิตเป็นพระอุปัชฌาย์ ในการนี้ผู้แทนนาคธรรมทายาทได้น้อมนำพานพุ่มสักการะถวายแด่พระอุปัชฌาย์พร้อมกับกล่าวคำขอบรรพชา และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเพื่อให้พระอุปัชฌาย์คล้องอังสะ ก่อนที่จะได้น้อมนำพานธูปเทียนแพถวายแด่พระอุปัชฌาย์พร้อมกับกล่าวคำขอสรณาคมและศีล กล่าวคำขอนิสัย จากนั้นได้ถวายไทยธรรมแด่พระอุปัชฌาย์และแปรแถวรับบาตรรับเครื่องไทยธรรมจากผู้ปกครองสำหรับพิธีบรรพชาธรรมทายาทนานาชาติ หรือ ไอดอป รุ่นที่ สิบสี่ มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หกสิบสี่ ท่าน จากประเทศต่างๆ อาทิ ประเทศสหรัฐอเมริกา จีน ออสเตรเลีย มองโกเลีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ ซึ่งกว่าที่ชาวต่างชาติจะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้นั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่การตัดสินใจบวชเพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ครั้งนี้ เป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า อีกทั้งแต่ละรูปยังมีความตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นพระแท้อีกด้วยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานบวชนานาชาตินะคะ ไอดอป ก็ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาร่วมงานนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้กันได้ง่ายๆเลยอะค่ะ การที่ชาวต่างชาติเนี่ยค่ะ มีทั้งมาเลเซียฮ่องกงจีนไต้หวันคือแบบหลายชาติมากๆเลยที่จะมาบวชกันถึงหกสิบสี่รูปคือแบบมันเป็นอะไรที่ยากอะค่ะ เกิดได้ยากมากๆ ขนาดคนไทยด้วยกันนะคะ แบบจะบวชทีเนี่ยยังยากเลย ก็เลยมาเอาบุญในครั้งนี้ค่ะสำหรับการที่จัดโครงการบวชนานาชาตินะคะ ก็เป็นประโยชน์กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับชาวต่างชาตินะคะ เมื่อเมื่อตัวแทนของแต่ละประเทศเนี่ยค่ะ ได้มาบวชศึกษาพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย พอกลับประเทศของเขาไปนะคะ เอ่อตัวแทนที่เคยบวชอะค่ะ ก็จะได้นำคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะกลับไปเล่าสู่เอ่อครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ได้ไปเผยแผ่สู่ ปะต่างประเทศค่ะ ก็เป็นการเผยแผ่ให้ไปให้พุทธศาสนาเนี่ยสืบทอดต่อไปทั่วโลกเลยอะค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะที่วันที่รอคอยมาถึงจนได้นะคะ ก็คือวันนี้พระลูกชายได้มีโอกาสได้มาบวชรุ่น ไอดอป นะคะ รุ่นนานาชาติ ตอนนี้เป็นบรรพชาอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะเป็นอุปสมบท ก็ขอบอกเลยนะคะว่างานวันนี้นะคะเป็นงานที่ประทับใจค่ะ ขนลุกตลอดเลยนะคะ ร่วมงานทั้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศและความรู้สึกทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยปลื้มปิติมากค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่จัดให้มีโครงการบวชอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ ได้ให้ลูกมาบวชนะคะ ก็สามารถที่จะเชิญชวนได้ในรุ่นต่อๆไปนะคะ หรือจะมาร่วมตักบาตรพระ บวชใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ กรกฎาคมเวลา หกโมงเช้าที่หน้าบ้านยายนะคะ สามารถมาตักบาตรพระบวชใหม่พระนานาชาตินะคะ มาจากหลายทวีปเลยนะคะ มาจากหลายประเทศเลยค่ะ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะคะ
พระมหานพพร ปุญญชโย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้ชี้แจงกรณีข่าว เรื่องที่ดินสวนป่าหิมวันในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ดังนี้ค่ะ ชี้แจงกรณีที่ดินสวนป่าหิมวัน จากกรณีกระแสข่าวเรื่องที่ดินสวนป่าหิมวันในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย วัดพระธรรมกายขอชี้แจงดังนี้ หลวงพ่อธรรมชโยได้บริจาคที่ดินผืนดังกล่าวให้กับวัดแล้ว แต่ในภาพเอกสารสิทธิ์ที่เผยแพร่ออกไปตามสื่อต่างๆ ไม่ได้ปรากฏชื่อสุดท้ายของผู้ถือกรรมสิทธิ์ ซึ่งเป็นชื่อวัดพระธรรมกาย ข้อเท็จจริงคือหลวงพ่อธรรมชโยได้มอบให้ตัวแทนทำหนังสือมอบที่ดินให้เป็นของวัด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว จากนั้นจึงเป็นขั้นตอนของทางราชการในการพิจารณาและออกเอกสารการโอนให้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามที่ปรากฏหลังเอกสารสิทธิ์ ดังนั้นที่ดินผืนนี้จึงถือได้ว่าเป็นธรณีสงฆ์มาเกือบสิบปี และปัจจุบันใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของสาธุชน โดยผู้ร่วมปฏิบัติธรรมต้องถือศีลแปด นั่งสมาธิฟังธรรมเป็นต้น ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ หลวงพ่อธรรมชโยมีวัตถุประสงค์เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนโดยรวม โดยมิได้มีความประสงค์ที่จะนำที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปใช้สอยเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใด จึงเจริญพรมาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง พระมหานพพรปุญญชโย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธุดงคสถานล้านนา ร่วมกับศูนย์เยาวสตรีแกนนำบนพื้นที่สูง ได้จัดกิจกรรมงานบุญตักบาตรประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ธุดงคสถานล้านนาร่วมกับศูนย์เยาวสตรีแกนนำบนพื้นที่สูง ได้จัดงานบุญตักบาตรประจำเดือนกรกฎาคม โดยภายในงานได้มีนักศึกษา ปวช หนึ่ง ปวช สอง และ ปวช สาม ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์และอาราธนาศีลห้า จากนั้นอาจารย์ปกิตตาเนื้อนินเป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทางได้นำนักเรียนกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อรับบาตรจากอาจารย์และนักเรียน สร้างความปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านภายหลังจากเสร็จพิธีตักบาตร นักเรียนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ร่วมกัน ทั้งนี้ทางธุดงคสถานล้านนาได้มีโครงการจัดตักบาตร ณ ศูนย์เยาวสตรีแกนนำบนพื้นที่สูงเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมชาวพุทธ ให้มีความรักในบุญและหมั่นสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จัดงานปฐมนิเทศโครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่สี่ค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดงานปฐมนิเทศโครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่สี่ ณ สถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โดยมีคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ท่านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงโครงการ เกณฑ์การตัดสิน และเทคนิคการเตรียมความพร้อมก่อนการประกวด ซึ่งการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่สี่ จะจัดให้มีการประกวด สาม ภาษาด้วยกัน คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ภาคเช้าผู้เข้าร่วมโครงการได้รับฟังชี้แจงเกณฑ์การตัดสิน และการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าประกวด ส่วนภาคบ่ายได้รับฟังการแนะนำเทคนิคในการพูดสุนทรพจน์ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ในกรอบแนวคิด ปรับทิศทางโลกาภิวัตน์ด้วยความดีสากล โดยดอกเตอร์จอมพลสุภาพ ผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันการพูดแบบการทูต เทคนิคการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษในยุคโลกาภิวัตน์ โดยอาจารย์ไพศาลแซ่ล่อ ที่ปรึกษาสถาบันบางกอกโพสต์มาสเตอร์คลับ และภาษาจีน โดยอาจารย์หมาเฮียน สมาคมครูจีนแห่งประเทศไทย บรรยากาศในการประถมนิเทศเป็นไปด้วยความอบอุ่น ได้สร้างกำลังใจก่อนการประกวดให้กับน้องๆที่เตรียมความพร้อมในการประกวดครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ DMC News มีภาพงานบุญในต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ โดยเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดพระธรรมกายเคนซัส และวัดพระธรรมกายนครบริสเบน ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายแคนซัสได้จัดกิจกรรมงานบุญบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนและพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส พิธีกรรมเริ่มด้วยประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส โดยกัลยาณมิตรแอร์แฮมมอนเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตรคำปานโจกเป่งบุญเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นทุกท่านได้กล่าวคำอธิษฐานจิตและตั้งริ้วขบวนอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมในภาคสายสาธุชนได้ร่วมการประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรทีน่าบทุมมีจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันทำความดีสากลทำความสะอาดวัดห้องปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมใช้งานในช่วงเข้าพรรษาที่กำลังจะมาถึงอย่างความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่าน ด้านวัดพระธรรมกายนครบริสเบนประเทศออสเตรเลียได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง พิธีกรรมเริ่มด้วยพระครูสมุทรพิพัฒนพรกิติสุโพนำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเช้าปฏิบัติธรรม สาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่งโดยประธานผ้าป่าในเดือนนี้คือครอบครัวติ๊บแก้วครอบครัววิกส์ อย่างความปลื้มปิติในบุญให้กับคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้
และทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารงานบุญประจำวันนี้ ดิฉันณัชชาทิพย์ฉักฉลักและทีมงาน DMC News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมงานหล่อเทียนนะคะ
ลำดับนี้
พรรษามหามงคลนะคะ
ประธานสงฆ์คือพระอนุชิตธรรมาสโย
ถวายแด่วัดทั่วประเทศซึ่ง เคยมาแล้วครั้งหนึ่งในวันก่อนแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก
และคณะสงฆ์ โดยประธานสงฆ์ศูนย์กลางพิธีแล้ว
วันนี้ก็เลยต้องมา
เรียนเชิญทุกท่าน
เป็นประธานกล่าวนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าการที่เราได้หล่อเทียนถวายเทียนพรรษาแก่พระแก่วัดทั่วประเทศเนี่ยค่ะเป็นการช่วยกันรณรงค์ให้
พนมมือขึ้น ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
เกิดการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาการถวายเทียนนะคะก็เป็นประเพณีที่เราจะต้องร่วมอนุรักษ์ค่ะที่จะทำให้วัดต่างๆนะคะได้มีเทียนไปใช้นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมากมายมหาศาลนะคะอานิสงส์เนี่ยก็คือเราจะได้เป็นผู้มี
กราบพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ เรียนเชิญท่านประธานพิธีคือ
ปัญญาสว่างไสวนะคะ
กัลยาณมิตรวรรณกรไตรเนตร
ก็อยากให้ทุกท่านได้
จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
มาร่วม นะคะถวายเทียนถวายแด่วัดทั่วประเทศด้วยกันนะคะก็
ขอเรียนเชิญครับ และก็เรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญนะคะท่านจะปลื้มอย่าง
และก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้พนมมือขึ้นนะ
ไม่มีประมาณเลยค่ะ